สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกันในช่วงเช้าวันนี้นะครับ สำหรับวันนี้วันพฤหัสบดีที่ 18 กรกฎาคม 2567 นะครับ วันนี้ยังคงต้องเฝ้าระวังในส่วนของฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับ โดยเฉพาะโซนทางด้านอีสานตอนกลางนะครับที่มีในส่วนของฝนตกต่อเนื่องกันมาหลายวันทำให้เกิดน้ำท่วมนะครับเกิดอุทกภัยในหลายพื้นที่นะครับ ของจังหวัดมหาสารคามแล้วก็ขอนแก่นบางส่วนรวมทั้งชัยภูมิแล้วก็กาฬสินธุ์บางพื้นที่ในรอบที่ผ่านมาก็ถือว่า ได้รับผลกระทบจากฝนตกหนักนะครับในช่วงวัน2วันที่ผ่านมานะครับ วันนี้ยังคงต้องเฝ้าระวังต่อเนื่องสำหรับลักษณะสภาพอากาศโดยทั่วไปวันนี้ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงมีกำลังค่อนข้างแรงนะครับที่พัดปกคลุมในส่วนของ ทะเลอันดามันอ่าวไทยแล้วก็ประเทศไทยนะครับยังคงมีกำลังแรงแล้วก็มีในส่วนของร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนอยู่นะครับ ลักษณะเช่นนี้ ยังคงทำให้มีฝนตกหนักต่อเนื่องเดี๋ยวเรามาดูโมเดลตั้งแต่ 6 นาฬิกาวันนี้จนกระทั่งถึง 18 นาฬิกานะครับ ก็อัปเดตโมเดลในช่วง 12 ชั่วโมงนะครับ ซึ่งถ้าดูจากโมเดลของศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปนะครับก็จะเห็น ในโซนทางด้านอีสานนะครับไม่ว่าจะเป็นอุบลราชธานีศรีสะเกษ มุกดาหารยโสธรอำนาจเจริญนะครับสกลนครร้อยเอ็ดนะครับกาฬสินธุ์ มีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับอาจจะเป็นฝนที่ตกค้างมาตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วก็พิษณุโลกอุตรดิตถ์นะครับรวมทั้งเลย ภาคตะวันออกนะครับจันทบุรีและตราดยังคงต้องเฝ้าระวังในส่วนของฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับรวมทั้งระยองบางส่วน แล้วก็ภาคใต้นะครับตั้งแต่เมื่อวานนะครับโดยเฉพาะประจวบคีรีขันธ์ชุมพรนะครับระนองสุราษฎร์ธานีภูเก็ต กระบี่ตรังและก็นครศรีธรรมราชนะครับที่ยังคงต้อง เฝ้าระวังในส่วนของฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับระวังในส่วนของน้ำท่วมนะครับในโซนภาคใต้เนื่องจาก ในรอบที่ผ่านมาฝนตก ติดต่อกัน นานเลยนะครับเกือบทั้งวันเมื่อวานนี้ มาดูในช่วงสายขึ้นมานิดนึงนะครับ 8 นาฬิกานะครับถ้าดูจากโมเดลของศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปนะครับ ยังคงเป็นภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับ แล้วก็ภาคใต้ด้านบนเพชรบุรีนะครับประจวบคีรีขันธ์ ระนองนะครับพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังสตูลนะครับแล้วก็ถึงสงขลามีแนวโน้มที่จะเกิดฝนได้นะครับ ในขณะเดียวกันภาคตะวันออกก็จะเป็นจันทบุรีแล้วก็ตราดนะครับจันทบุรีแล้วก็ตราดที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกได้นะครับแล้วก็ ทางด้านอีสานตอนใต้นะครับก็เป็นอุบลราชธานีนะครับอุบลราชธานีศรีสะเกษ อำนาจเจริญยโสธรนะครับมุกดาหาร ที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกต่อเนื่องนะครับได้นะครับในวันนี้ เดี๋ยวมาดูนะครับตรงนี้เป็นโมเดลของฝั่งยุโรปดูฝั่งอเมริกาบ้างนะครับก็ให้น้ำหนักคล้ายๆกันนะครับก็ มีหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับที่อยู่ในประเทศไทยที่ยังไม่ได้ออกไปไหนนะครับเคลื่อนตัวอยู่แถวนี้นะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกโซนนี้ได้นะครับแถว นครราชสีมาชัยภูมิขอนแก่นร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญนะครับมหาสารคามบุรีรัมย์นะครับกาฬสินธุ์มุกดาหารนะครับรวมทั้งนครสวรรค์พิษณุโลกนะครับ จังหวัดตากแล้วก็เพชรบูรณ์นะครับ กำแพงเพชร พระนครศรีอยุธยาปราจีนบุรีรวมทั้งจันทบุรีแล้วก็ตราดแล้วก็ระยองนะครับ มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกต่อเนื่องได้นะครับแล้วก็ ถ้าดูทางด้านภาคใต้นี่นะครับยังคงต้องเฝ้าระวังในส่วนของฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับตรงนี้ช่วง 8 นาฬิกาไปดูช่วงสายนิดนึงนะครับนับย้อนหลังย้อนถอยหลังไปอีกนะครับช่วง 10 นาฬิกาครับ พอ 10 นาฬิกาก็เริ่มเข้ามาข้างในมากขึ้นนะครับ ยังคงต้องเฝ้าระวังเพชรบุรีแล้วก็ประจวบคีรีขันธ์นะครับ เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์แล้วก็ระนองภูเก็ตกระบี่นะครับรวมทั้งสงขลาสตูลนะครับ มีโอกาสจะเกิดฝนตกหนักได้แล้วก็ภาคตะวันออกนะครับ ชลบุรีนะครับสมุทรปราการฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีแล้วก็ตราดนะครับจันทบุรีกับตราดนี่ฝนตกต่อเนื่องมาหลายวันแล้วนะครับระวังในส่วนของน้ำท่วมนะครับ แล้วก็ทางด้านตะวันอีสานใต้นี่นะครับแถวอุบลราชธานีนะครับอำนาจเจริญยโสธรก็มีโอกาสที่จะเกิดฝนพิษณุโลกอุตรดิตถ์นะครับ รวมทั้งในโซนทางด้านขอนแก่นนะครับ ตรงนี้โมเดลของศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางนะครับยุโรปดูของฝั่งอเมริกานะครับ <coughs> ขออภัยนะฝั่งอเมริกายังให้น้ำหนักในโซนนี้นะครับ นครราชสีมาแล้วก็ขอนแก่นนะครับรวมทั้งมหาสารคาม โคราชมหาสารคามชัยภูมิขอนแก่นนะครับร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญรวมทั้งพิจิตรนะครับกำแพงเพชรสุโขทัยนะครับ อุตรดิตถ์ ที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนแล้วก็ที่ตรงกันก็คือระยองจันทบุรีตราดนะครับยังคงต้องเฝ้าระวังฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับแล้วก็ประจวบคีรีขันธ์นะครับ ภูเก็ตกระบี่ตรังนะครับที่มีโอกาสจะ เกิดฝนตกต่อเนื่องยังคงต้องเฝ้าระวังในส่วนของ ฝนตกต่อเนื่องนะครับ แล้วก็พอช่วง 10 นาฬิกา 12 นาฬิกานะครับ ช่วงบ่ายนะครับพอช่วงเที่ยงนะครับเที่ยง เริ่มที่จะมีการกระจายตัวของฝนเยอะนะครับตั้งแต่ช่วงเที่ยงเป็นต้นไปนะครับ ดูจากตรงนี้จะเห็นในส่วนของทางด้าน นี้นะครับตรงนี้พระนครศรีอยุธยานะครับพระนครศรีอยุธยานครปฐมนะครับกรุงเทพ สมุทรปราการนนทบุรีปทุมธานีนะครับ แล้วก็นครสวรรค์อุทัยธานีเพชรบูรณ์นะครับสระบุรี นครนายกปราจีนบุรีสระแก้วนะครับ นครราชสีมาชัยภูมิ แล้วก็บุรีรัมย์นะครับสุรินทร์ ศรีสะเกษนะครับ รวมทั้งขอนแก่นมีโอกาสเจอฝนตกหนักนะครับขอนแก่นแล้วก็อุดรธานี สกลนครนครพนมมุกดาหารนะครับ รวมทั้งในส่วนของกำแพงเพชรจังหวัดตากนะครับพิจิตรบางส่วน แล้วก็ที่เหลือลำพูนลำปางแล้วก็ เชียงใหม่เชียงรายพะเยาน่านนะครับ มีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับถ้าดูจากในส่วนของตรงนี้ในช่วงเที่ยงนะครับการกระจายตัวของฝนเยอะแล้วก็จันทบุรีและตราดนะครับจันทบุรีและตราดยังคงมีโอกาสเกิดฝนต่อเนื่อง ในขณะเดียวกันชุมพรนะครับชุมพรระนองประจวบคีรีขันธ์นะครับ ตรงจุดนี้เมื่อวานนี้ฝนตกหนักนะครับวันนี้เข้ามาซ้ำอีกนะครับเพราะฉะนั้นระวังน้ำท่วมนะครับในจุดตรงนี้นะครับ นี่คือในช่วง เที่ยงนะครับแล้วก็ถ้าดูโมเดลของ GFS นะครับดูของ GFS ก็จะเห็นนะครับมีการกระจายตัวของฝนนะครับ จันทบุรีตราดเนี่ยนะครับจันทบุรีตราดแล้วก็พิษณุโลกอุตรดิตถ์เลยนะครับเพชรบูรณ์ รวมทั้งกรุงเทพแล้วก็อีสานใต้นะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับตอนนี้หย่อมความกดอากาศต่ำยังคงเคลื่อนตัวอยู่แถวนี้นะครับไม่ได้เคลื่อนตัวออกไปไหนนะครับก็มาดึงให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังยังคงมีกำลังค่อนข้างแรงอยู่นะครับ ตรงนี้เป็นช่วง 12 นาฬิกานะครับ ไปดูช่วง 14 นาฬิกานะครับไล่ไป 2 ชั่วโมงนะครับ 14 นาฬิกาจะเห็นลักษณะการกระจายตัวของฝนเยอะนะครับ ตรงนี้ แม่ฮ่องสอนนะครับแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ พะเยานะครับแล้วก็น่าน รวมทั้งฝั่งนี้จะเป็นจังหวัดตากนะครับ จังหวัดตากกำแพงเพชร ตากกำแพงเพชรพิจิตรนะครับ แล้วก็อุทัยธานี รวมทั้ง โซนฝั่งนี้นะครับ ลพบุรีสระบุรีนะครับสิงห์บุรีอ่างทอง สุพรรณบุรีนะครับ แล้วก็พระนครศรีอยุธยา ปทุมธานีนนทบุรีนะครับนครปฐมกรุงเทพสมุทรปราการแล้วก็ กาญจนบุรีนะครับไทรโยคโซนนี้นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นภาคตะวันออกเป็นปราจีนบุรีสระแก้วแล้วก็จันทบุรีตราดระยองบางส่วนนะครับ อีสานก็ชัยภูมินครราชสีมานะครับบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษนะครับ อุบลราชธานีแล้วก็ร้อยเอ็ด มหาสารคามขอนแก่นนะครับรวมทั้งอุดรธานีบางส่วนแล้วก็กาฬสินธุ์สกลนครนครพนมบางส่วนแล้วก็เลยนะครับ ยังมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักต่อเนื่องแล้วก็ภาคใต้นะครับภาคใต้ยังคงต้องเฝ้าระวังต่อภาคใต้ตอนบนนะครับ ไล่ลงมาเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์นะครับชุมพร ระนองสุราษฎร์ธานีนะครับ ภูเก็ต นี่คือโมเดลในช่วงประมาณ 14 นาฬิกาวันนี้นะครับ ซึ่งก็ดูของ GFS นะครับดูโมเดลจาก GFS ก็ ดูลักษณะการกระจายตัวของฝนนะครับ เทียบกันระหว่าง ของศูนย์พยากรณ์อากาศและการยุโรปของ GFS ของฝั่งอเมริกาก็จะคล้ายๆกันครับ ลักษณะของกลุ่มฝนก็มีน้ำหนักที่ใกล้เคียงกันแล้วก็ จับตาดูนะครับมีลมหมุนฝั่งนี้นะครับตอนนี้มีลมหมุนหลายลมเลยช่วงนี้ <coughs> เดี๋ยวมาดูนะครับในส่วนของพอช่วง 16 นาฬิกานะครับค่ำมานิดนึงช่วงใกล้หัวค่ำ16 นาฬิกานะครับก็ยังคงเป็นโซนจุดนี้นะครับ ที่ต้องเฝ้าระวังนะครับแถวนี้จังหวัด ตากนะครับกาญจนบุรีราชบุรีนะครับ โซนนี้จะเป็นพิษณุโลกกำแพงเพชรสุโขทัยตากนครสวรรค์อุทัยธานี ชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองนะครับ แล้วก็เพชรบูรณ์นะครับเพชรบูรณ์ ลพบุรีสระบุรีพระนครศรีอยุธยานะครับสุพรรณบุรีกาญจนบุรี กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับปราจีนบุรีสระแก้วจันทบุรีระยองตราดนะครับ ด้านนี้จะเป็นเพชรบูรณ์แล้วก็ไล่มาเป็น ชัยภูมินครราชสีมาขอนแก่นนะครับ หนองบัวลำพูอุดร บุรีรัมย์สุรินทร์มหาสารคามมหาสารคามนี่เตรียมรับฝนหนักต่อนะครับมหาสารคามร้อยเอ็ด สุรินทร์นะครับศรีสะเกษอุบลราชธานีอำนาจเจริญยโสธร กาฬสินธุ์นะครับ มุกดาหาร นครพนมสกลนครนะครับ นี่คือในช่วงรอบใกล้หัวค่ำนะครับจะเห็นการกระจายตัวของฝนเยอะเลยนะครับ แล้วก็ภาคใต้ตั้งแต่เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ แล้วก็ระนองสุราษฎร์ธานีภูเก็ตกระบี่นะครับตรังมีโอกาสเกิดฝนตกหนักนะครับ แล้วก็พอช่วง 18 นาฬิกานะครับ 18 นาฬิกายังคงมีโอกาสเกิดฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับยังต้องเฝ้าระวังนะพิษณุโลกพิจิตรสุโขทัย เพชรบูรณ์นครสวรรค์นะครับอุทัยธานีชัยนาท พระนครศรีอยุธยาปราจีนบุรีสระแก้วนครราชสีมานะครับ มหาสารคามบุรีรัมย์ขอนแก่น หนองบัวลำพูอุดรธานีนะครับสกลนครนครพนม มุกดาหารอำนาจเจริญยโสธรอุบลราชธานีนะครับ มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักต่อเนื่องนะภาคใต้เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์นะครับนี่คือแนวโน้มภาพรวมของวันนี้นะครับในช่วงเช้าวันพฤหัสนะครับ ก็ภาพรวมมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักในหลายพื้นที่นะครับเป็นข้อมูลมาแชร์กับท่านผู้ชมในช่วงเช้าวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ